วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยนางพรรัตน์ บัวสาย เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่ หนึ่ง ตรวจแรงงานนอกระบบ ณัชชาเครื่องหนังสัตว์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ มีผู้รับงานไปทำที่บ้านจำนวน สาม คน และศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนบางเจ้าฉ่า กลุ่มสานกระเป๋าหวายคุณสายชล บุญสุข ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มีสมาชิกรวมจำนวน สี่สิบ คน ผลการตรวจพบว่าปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และกลุ่มแรงงานนอกระบบได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยให้สมาชิกสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าขณะทำงาน พร้อมจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ